บ่เบิ่งแหละ ผมสิฮ้อง <laughs> ผมสงสารเขาผมเลือดต้นเขาเพราะว่าเดือนนี้เป็นวันเกิดนะเพราะว่ารอบนั้นวันเกิดแม่ผมก็พาแม่ไปทำแม่พาแม่พาไปเฮ็ดนั่นละ ผมฮ้องผมผมเห็นแล้วผมสงสารผมเหลือใจก่อนนะว่าแบบว่าขนาดเขาแบบว่า ตาเขามองก็เห็นนะบ่เห็นหุ่งนะแต่ว่าเขาก็แบบว่ายังสู้ชีวิตนะ แบบเบิ่งแบบน้ำตามสิไหลแบบว่ามันสงสารเขาเหลือต้นเขาไหม นั่นแหละแล้วเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมนำเพราะว่า ขอก็เขาว่า สิไปแจกเขาคนตาบอดเมื่อวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองก็สิเมื่อแล้วสิบสิบสี่นี่สิมีเอานางรำมานางรำมาหาคนมามาลำถวายปู่แล้วก็สิจับลูกปิงปองสิไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิให้เพิ่นนั่นล่ะ อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยแนวทางลงอันนี้ก่อนเด้อ เบิ่งบุ้งบ่ได้ผมเป็นคนสงสารคน ผมไปนะโอ้น้ำตานี่ผมไหลไหลแบบไหลนั่นเลย ชื่อโชคอาบ้านโชคไพศาลเด้อ ผมปล่อยแล้วเด้อวันนี้มื้อนี้ผมฟันศูนย์ ฝากลงแนวทางให้ สมาชิกที่กดมาด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้แม่แม่แคปแล้วนะนี่แอดมินอ่านอย่างไวเลย แอดมินอ่านอย่างไวเลยนี่ เห็นไหมกดเข้าไปเลยนะครับแล้วไปขอได้เลยอ่ะส่วนใครที่กดไม่ได้มาวันนี้ ฮานอยผมฟันศูนย์ ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะครับ ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะครับ ขอให้มาเหมือนเมื่อวานเด้ออ่ะแคปครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกรัฐบาลตอนสุดท้ายแล้วเอาวันนี้ฮานอย ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะรอบสุดท้ายนะครับเปิดเป็นแรกบ้านโชคไพศาลนะครับซื้อสองร้อยรับเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะจุกๆเลยนะครับแทงขั้นต่ำห้าบาทสามฮานอยหนึ่งร้อย ผมให้ศูนย์กับเจ็ดนะครับวันนี้ผมฟันศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เป็นตัวอัดเลยวันนี้แล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดเม็ดเดียวไม่ศูนย์ เจ็ดสี่อยากวัดใจวันนี้ศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่ครับถ้าวัดใจเม็ดเดียวก็คือวัดศูนย์หนึ่งวันนี้สามรอบ วัดศูนย์หนึ่งครับวัดศูนย์หนึ่งไปเลยแล้วก็เจ็ดสี่เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดสี่ครับวันนี้ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบส่วนรัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้ผมปล่อยไปแล้วอ่ะให้ดูให้ดูทีเดียวเลยเพราะว่าแม่ๆจะได้เอาไปลงกลุ่มเนาะ โมแม่นะผมสิลง YouTube อ่ะอันนี้คือเลขเด่นสี่ตัวมาตัวหนึ่งนะครับผมจะเอาเลขเด่นในสี่ตัวนี้นะครับมาจับเป็นตัวเด่นสองตัวแล้วจะฟันหนึ่งตัวงวดนี้หวยออกวันเสาร์นะกับรางวัลมีหนึ่งมีห้าแล้วก็มีแปดสองสามห้าแปดมาตัวหนึ่งขอให้แตกสามตัวจับให้ได้จับให้โดนเด้อ ส่วนเมื่อวานนี้ผมลงลอตเตอรี่ไปแล้วไม่ใช่ลงผมลงให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับก็คือ หนึ่งเก้านะครับเพราะว่าหนึ่งเก้าเป็นวันเกิดเดือนนี้เป็นเดือนเกิดผมขอ ติดไว้ด้วยหนึ่งเก้านะครับหรือจะกลับก็ได้เก้าหนึ่งแล้วก็สามสองอายุ นะครับแล้วก็สามสิบสามย่างสามสิบสามก็คือซื้อ หนึ่งเก้าสามสองแล้วก็สามสามส่วนเลขลอตเตอรี่ที่อยากให้ไปหาซื้อไว้นะครับติดไว้เผื่อมีรางวัลเผื่อมีโชคจะมีห้าสามสามห้า สามแปด แปดสาม แล้วก็ สามสองแล้วก็สองสามครับเออ เบิ้งแค่นี้ก็รู้แล้วว่าวันนี้ผมสิฟันตัวไหน <laughs> ย้ำอีกรอบหนึ่งเด้ลอตเตอรี่ซื้อหนึ่งเก้าห้าสามสามห้า สามแปดแปดสามสามสองสองสาม สามสามติดไว้จักหน่อยก็ได้เป็นอายุผมเพราะว่าเห็นบ่ เพิ่นให้สองงวดแล้วเด้ สี่สามเป็นเลขพศเกิดผมผมเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่เท่าแล้วสามสิบสามสี่สี่สามสิบสามปีแล้ว <laughs> แล้ว พอมารอบที่แล้วปูไห่เห็นบ่เลขปิงปองศูนย์สามสองออกศูนย์สามอีหลีผมบอกแล้วว่าเน้นศูนย์สามกับสามสองแล้วก็มาอีหลีศูนย์สามนี่ผมเกิดเดือนสามก็คือศูนย์แล้วก็สาม เห็นบ่ รอบนี้ต้องตามเด้หนึ่งเก้า ตามนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสามสองสามสาม ส่วนลอตเตอรี่หาซื้อสามห้าหาสามสามแปดแปดสามแล้วก็ สามสองสองสามซ้ำนี่ เออ ในตัวนี้แหละเดี๋ยวผมเสียมาฟัน ผมมีอยู่ในใจแล้วตอนนี้นะแต่ว่า สวัสดีแม่เลยยาบ่เห็นโดนเด้อ บ่เห็นโดนเลยโอเคนะครับวันนี้ก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงๆขอให้รวยนะ สุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ ขอบารมีจากองค์ปู่พญาเนรการนาคราชนะ องค์ปู่ศรีสุโธองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ช่วยให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั้นได้มีโชคมีลาภหวยเป็นแค่แนวทางขอให้ทุกท่านเล่นอย่างมีสติวันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้รับโชครับทรัพย์นะครับขอให้ปังๆไปด้วยกันเด้อมื้อนี้สีมงคลไผบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสีมงคลคือสีเขียวนะครับวันนี้คือสีเขียว ห้ามใส่เสื้อสีฟ้า สีไม่เป็นมงคลนะครับเบื้องบ่ทันเบื้องย้อนหลังออเดอร์มื้อนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงแล้วเพราะว่ามันปิดกั้นการมองเห็นเอาเป็นว่าผมจะปล่อยคลิป ไลฟ์สดนี้ถึงหกโมงแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมสิลบ ไผ ไผสิคำเบิ่งก็เบิ่งเด้อขอให้โชคดีเด้อสวัสดีครับ เดี๋ยวปิงปองเออผมสิไปจับมือสิบสี่เพราะผมสิใจนะผมอยากสิกลับแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้แจกข่าวคนตาบอดแม้เพราะว่าปกติว่าผมสิกลับมื้อแต่ว่าวันนี้นะเมื่อวานนี้คนเต็มก็เลยเออใดๆก็มาแล้วแม้พ่ออยากเฮ็ดบุญแม้เพราะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดเจ้าของนำเพราะว่าไปเฮ็ดแบบว่าแจกข้าวคนตาบอดนะมันได้บุญหลายดิเออได้บุญหลายโอเคนะครับขอให้เฮงปังๆเด้อสวัสดีครับไปซื้อเด้อลอตเตอรี่เด้อ